สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับป๋อมแป๋มรีวิวนะคะ วันนี้แปมมีรถเก๋งสไตล์ผู้บริหารนะคะ รถเก๋งพรีเมียมขนาดใหญ่ให้ลูกค้าได้เลือกชมอีกแล้ว เข้าใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry นะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ รถเก๋งพรีเมียมขนาดใหญ่นะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่แบบหยิบมาเลือกมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เลือกชมนะคะ เพราะคันนี้รถสวยคัดเกรด A จริงๆนะคะน็อตไม่ขยับเลยนะ เพราะว่าแปมได้ดูมาแล้วนะคะ ลูกค้า และคันนี้นะคะ ลูกค้าราคา น่ารักเลยนะคะ นี่ใครขึ้นโชว์รูมนะคะ ตอนนั้นราคาคันนี้อยู่ที่ประมาณล้านสี่นะคะล้านสี่ล้านห้าเลยนะ แต่ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่แปมในราคารถเล็กเลยนะคะ ราคาเพียงแค่หกแสนหกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ลูกค้าถือเงินมาหกแสนกว่าบาท ได้ Toyota Camry นะคะ ไปขับหล่อๆเลยนะคะ ไปซื้อป้ายแดงคุณจะได้แค่รถเล็กนะคะ จะได้แค่ Eco Car เท่านั้นนะคะ นี่มาซื้อกับแปมเลยค่ะ ได้รถสวยคัดเกรด A ด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวแปมจะพาไปดูรถเลย แต่นะคะ รบกวนก่อน กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กันก่อนนะคะ และก็กดติดตามไว้นะคะแปมจะได้มีกำลังใจในการหารถมารีวิวให้ลูกค้าได้เลือกชมอีก ป่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาไปดูรายละเอียดกันเลย นี่คันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เขาได้นี่ไฟหน้าเป็นลูกแก้วนะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้ด้วยนะคะ ที่เป็นเม็ดเม็ดเรียงอยู่ด้านหน้าที่เราเห็นนี่เลยนะคะ ตัวโคมสวยๆใสๆแบบนี้ใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะคะ ไม่เหลืองเลยนะลูกค้า รถมือสองคันนี้นะคะ เกรด A จริงๆ นี่เนียนๆเลยนะคะ ไม่แตกไม่มีหักเลยนะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าแท้เดิมเลยสำหรับคันนี้นะคะ คิ้วโครเมียมของเขานะคะ เงาเงาเนียนๆแบบนี้เลยนะลูกค้า ก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมจะขัดเคลือบสปาให้เงากว่านี้นะลูกค้าค่ะ อันนี้ก็คือแค่สปาเบื้องต้นทำความสะอาดเบื้องต้นแล้วก็รีวิวเลยอ่ะในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าแท้เดิมเลยนะคะ สวยๆแบบนี้กิ๊บๆเลย แล้วก็ด้านล่างนะคะเขามีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อันนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้าแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ใช้งานได้เลยตามปกติเลยนะ มีคิ้วมีคิ้วโครเมียมนะคะ มาให้ด้วยนะ แต่ว่าก็ต้องแจ้งตามตรงนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบคราบน้ำบ้างนะคะ ตามเอ่อตามอายุการใช้งานนะคะ แต่ถือว่า ไม่ได้ขี้เหร่นะ ไม่ได้แบบว่าขี้เหร่เลย ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้น คือมันแค่คราบน้ำอะค่ะลูกค้า เนี่ยคราบน้ำคือบางทีมันก็น่าจะขัดออกนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะลองขัดให้เนาะ แต่สวยค่ะอันนี้เนาะ ไม่ต้องซีเรียส อ่ะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะกะระยะด้านหน้ามีมาให้แล้วนะคะ นี่ไม่ต้องกลัวเลยนะเซ็นเซอร์ช่วยเตือนนะคะด้านหน้าไม่ชนแน่นอนความปลอดภัย ครบเลยอ่าต่อไปนะคะคันนี้นะคะเป็นสีดำสีแท้เดิมโรงงานเลยนะคะลูกค้าสีแท้เดิมนะคะสีออกจากศูนย์สีนี้เลยนะคะไม่ได้มีการกลับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อนะคะในส่วนของตัวล้อนะคะของคันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมนะคะจากโรงงานเลยนะคะเป็นแม็กอลลอยตัวนี้ขนาดสิบหกนิ้วนะคะ ล้อแม็กขนาดสิบหกนิ้วและก็จะได้ยางเป็นปีสองพันยี่สิบไปด้วยนะคะก็ถือว่ายางยังสภาพดีอยู่นะคะลูกค้ายังใช้ได้อีก นะยังใช้ได้อีกยาวนะคะดอกยางยังลึกๆอยู่เนาะตัวซุ้มล้อด้านในนะคะสวยๆเลยไม่มีผุเลยนะคะไม่มีสนิมนะลูกค้าสวยๆสมบูรณ์ค่ะคันนี้ เนาะ อ่าไปกันต่อนะคะไปกันต่อด้านข้างของตัวรถเขาจะมีโลโก้ Toyota วี วี ที ไอ ไอ ดับเบิลยู อันนี้จะเป็นรุ่นของตัวเครื่องยนต์นะคะยังอยู่นะคะยังอยู่ครบนะคะ กระจกมองข้างนะคะสีเดียวกับตัวรถและก็มีตัวไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกตัวนี้ปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนด้านข้างของตัวรถนะคะเจ้าตัว Camry เนี่ยเขาจะดีไซน์คิ้วเนี่ย เป็นโครเมียมหมดเลยนะคะทั้งบนทั้งล่างเนี่ยยาวเป็นเส้นนะคะจะดีไซน์เป็นตัว โครเมียมนะตัวโครเมียมเขาก็จะเป็นเนียนๆเงาๆเลยนะคะไม่มีขี้เกลือขี้กากเนาะกระจกนะคะกระจกเป็นกระจกแท้เดิมเห็นไหมคะกระจกแท้เดิมโตโยต้านะมองเห็นเนาะ แล้วก็มีสัญญาณการขโมยให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมือจับของเขานะคะจะเป็นโครเมียมเช่นกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นระบบ smart key นะคะใช้สัมผัสก็คือแค่แตะมันก็ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกได้เลยนะคะคันนี้ อ่ะมาดูภายในกันต่อนะคะ สำหรับเจ้า Camry นะคะแน่นอนห้องโดยสารเขานะคะจะดีไซน์เรียบหรูดูแพงนะคะภายในสีน้ำตาลเห็นไหมคะเบาะหนังน้ำตาลคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าแปดทิศทางเลยนะคะมีปุ่มดันหลังมาด้วย นี่มีปุ่มดันหลังมาด้วยเวลาขับเนี่ยจะไม่เมื่อยแน่นอนนะคะนี่นะเบาะหนังคุณภาพดีเลยนะคะนี่สภาพสวยเดิมเลยนะคะใหม่กิ๊บๆสำหรับคันนี้นะคะมีรอยยับตามร่องเอ่อมีร่องรอยการใช้งานนะคะอาจจะมียับบ้างแต่ว่าคือไม่ได้มีการขาด ตะเข็บไม่ปรินะคะ ส่วนเบาะนั่งฝั่งข้างคนขับนะคะก็จะมีปุ่ม ปรับ ปรับเบาะได้ด้วยไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะลูกค้าตัวเบาะสวยๆเลยอ่ะห้องโดยสารโดยรวมนะคะคอนโซลด้านหน้าอ่ะห้องโดยสารโดยโดยรวมคือสวยเลยคอนโซลด้านหน้าเนียนๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้า ย้อนกลับมานิดนึงนะคะแล้วกลับมาที่ อ่ะปุ่มนะคะปุ่ม push start คันนี้มีปุ่ม push start มาให้นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยสะดวกสบายนะคะ นี่ระบบเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ บี เอส เอ็ม นะคะ แจ้งเตือนมุมอับสายตานะคะ มีรถมาจุดบอดเนี่ยเขาก็มีระบบให้นะคะ ความปลอดภัย มี cruise control บนพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังเรียบร้อยนะคะ นี่พวงมาลัยเนียนๆเลยนะคะ ลูกค้ามีเอ่อเขาเรียกอะไรปุ่ม multifunction ด้วยนะ นี่สะดวกสบายมากๆเลย ออปชั่นครบจัดเต็มเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะให้โชว์เลขไมล์หน่อย โชว์เลขไมล์กันหน่อยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ ไมล์ตัวนี้นะคะ แท้เดิมเลยนะ ลูกค้าสามารถเช็คศูนย์ได้นะคะ ไม่มีกลับไม่มีกอนะคะ รอสักครู่หนึ่ง นี่ไมล์แสนสองนะคะ ไมล์แสนหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันกิโลนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะคะ คอนโซลกลางก็จะได้เครื่องเสียงเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลย นี่นะคะ แล้วก็ แอร์นะคะก็จะได้เป็นแอร์ออโต้มาแล้วด้วยเช่นกันฐานเกียร์นะคะ เป็นลายไม้คลาสสิกแบบนี้เลยนะนี่เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีตัวแท่นชาร์จเป็น wireless charger นะคะ แท่นชาร์จไร้สายวางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้เลยนะคะ เพดานนะคะ เพดานสวยๆ ใหม่ๆ กิ๊บๆเลย เห็นไหมคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลย นี่ คันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ป่ะดูกันต่อนะคะ ข้างประตูนะคะ ตัวโครงสร้างนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ หรือว่าตัวขอบยางกระดูกงูลูกค้าขออนุญาตดึงให้ดูแล้วกัน นี่ นะคะสันกระดูกงูนะคะ รอยอาร์ตเรียงกันสวยๆแบบนี้ชัดๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า ตรงๆเลยนะคะ สวยๆชัดๆตรงๆแบบนี้นะคะรถไม่เคยมีอุบัติเหตุมาเลยนะ นี่ ตัวน็อตด้านข้างประตูเนียนๆสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยไขน็อตไม่ขยับเลย ใครได้ไปคันนี้ถูกใจแน่นอน รถสวยคัดเกรด เอ ทุกคันค่ะ ใครอยากเข้ามาดูรถจริงมาหาแบบหน้าร้านได้เลยนะ ที่ร้านสนุกคาร์นะคะ ถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลย นี่ด้านข้างก็มีสครับเพจกันรอยรองเท้าให้ด้วยนะคะ แผงประตูด้านข้างสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าดีไซน์ลายไม้ คือ Camry อ่ะเอกลักษณ์เขาอะค่ะเนี่ยเขาก็จะดีไซน์พวกลายไม้อะทั้งคันเลยนะคะ พวกแผงประตูคอนโซลกลางคอนโซลหน้า หรือว่าจะเป็นบนพวงมาลัยพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นลายไม้ทั้งหมดนะคะ มาดูด้านหลังต่อนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ คือ Camry เนี่ยห้องโดยสารกว้างและกว้างใหญ่นั่งสบายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคือสภาพเบาะคือสวยมากนะคะ สวยจริงๆ เนียนกริบนะคะ ไม่ช้ำเลยสำหรับคันนี้ โอเคมากๆเลยสวยกริบเลยค่ะ นี่กระเป๋าจิงโจ้มีให้นะคะ แอร์หลังมีให้ ออปชั่นครบ ม่านบังแดดหลังมีนะคะ ม่านบังแดดหลังมีนะ แต่ว่าแบบยังไม่ได้เปิดมันต้องเปิดด้วยไฟฟ้านะคะ ด้านหน้า ม่านบังแดดหลัง ม่านบังแดดข้างก็มีให้นะคะสำหรับ Camry นะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าด้านข้างจะเป็นแมนนวล ถ้าด้านหลังมันจะเป็นไฟฟ้า นี่นะคะ แบบนี้นะ เอกลักษณ์ Camry นะคะ รุ่นอื่นเขาไม่ทำเนาะ ก็จะมีแต่ Camry นะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ มาใครสนใจคันนี้นะคะ โทรหาแปมได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ หรือแอดไลน์มาก็ได้ นี่ค่ะสำหรับไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายด้านขวาเนาะของตัวรถนะคะ สวยเลยนะคะ ไฟไฟท้ายเนียนๆแบบนี้นะคะ สภาพคือกริบเลยนะ โลโก้ สองจุดศูนย์ จี อยู่ครบนะคะ โลโก้เครื่องเอ่อ ดี โฟร์ เอส นะคะ อยู่ครบเลย แล้วก็คิ้วฝาท้ายก็จะเป็นโครเมียมยาวมานี่เลยนะคะ ขนาด ขนาดใหญ่ แบบนี้เลยนะคะ เนียนๆ แล้วก็โลโก้ Camry ตัวอักษรอยู่ครบทุกตัวนะคะ เนียนๆ สวยๆ แต่เปิดฝาท้ายให้ดูนะ นี่ค่ะ มันเปิดจากด้านหลังได้เลยนะคะ กดปุ่มได้เลย นี่ค่ะ ท้ายนะคะ ที่เก็บสัมภาระ Camry นะคะ กว้างขวางมากๆเลย ถ้าแปมเข้าไปนอนเนี่ย แปมแปมสามคนนอนได้เลยอะนะคะ ลูกค้า แล้วมีช่องแบบ เอาแขนยื่นออกมา ไว้หยิบของกระจุกกระจิกได้นะคะ นี่มันเชื่อมกันกับห้องโดยสารด้านในนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ เนียนๆท้ายสวยๆ แล้วก็เดี๋ยวแปมจะให้ดู ในส่วนของตัวด้านล่าง อ่ะยางอะไหล่มีให้นะคะ นี่ครบอุปกรณ์ครบเลย แม่แรงเครื่องมือนะคะ ครบพร้อมใช้งานเลย ท้ายไม่มีชนนะคะ ไม่คือไม่มีชนเลยทั้งคันนะคันนี้สวยๆน็อตไม่ขยับเลย ลูกค้ามาดูรถจริงได้นะจ๊ะทดลองขับได้นะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาก็ ซื้อรถกับเราได้เลยมั่นใจได้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีให้เซ็นเซอร์กะระยะมุมมีให้ ทั้งหมดด้านหลัง สี่ จุดนะคะ ระบบความปลอดภัยครบครันแน่นอนนะคะสำหรับ Camry นะ ในส่วนของ ด้านซ้ายมือของตัวรถกันต่อนะคะ เมื่อกี้ดูฝั่งขวาไปแล้วอาจจะยังไม่จุใจ ให้ดูด้านซ้ายไปด้วยนะคะ เนียนสวยกริบคันนี้นะคะ เล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายนะคะ มีอยู่ครบพร้อมโอนเลยนะคะ นี่สนใจคันนี้โทรมาเลยนะ โทรหาแปมเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะ เผื่อว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีไฟแนนซ์ไปบริการถึงที่เลยนะ หรืออยู่กรุงเทพก็เช่นกันมีไฟแนนซ์บริการ นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ นี่ห้องโดยสารด้านหน้าฝั่งซ้าย คอนโซลเนียนๆสวยๆ แผงเขาเรียกว่าอะไร คอนโซลด้านหน้าเนี่ย เห็นไหมคะ ดีไซน์ลายไม้นะ แล้วก็ เดี๋ยวขอเปิดด้านหน้าให้ดูหน่อย ตึงนี่เอกสารรถอยู่ครบนะคะเล่มคู่มือการใช้งานสำเนารถเจ้าของเก่าเขายังเก็บดูดิพลาสติกไม่แกะเลยอะ คือดูแลรักษาได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของเก่านะ อ่าแผ่นเพจปีผลิตนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะบอกเลขเครื่องเลขถังนะคะ แล้วก็เดือนปีผลิตนะคะ ลูกค้าเห็นไหมเห็นเห็นเลยนะเนี่ยปีสิบเจ็ดเห็นไหมคะปลายปีสิบเจ็ดด้วย ตัวน็อตไม่แกะไม่ไขน็อตเนียนๆสวยๆไม่ขยับรถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำแล้วก็ไม่พลิกคว่ำไม่ไม่มีชนเลยนะคะน็อตไม่ขยับเลยสักตัวสวยๆเลยนะ นี่ใครได้ไปคันนี้รับรองถูกใจแน่นอนนะฟรีดาวน์ได้นะคะคันนี้ Camry ปีสิบเจ็ด สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะคะ ใครสนใจฟรีดาวน์ไปเลย ไม่ ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ แล้วก็ สบายๆก็ได้สูงสุดก็คือเจ็ดปีเลย อ่ะดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเปิดให้ดูนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นโช้คค้ำฝาโปรงหน้าไม่ต้องใช้ขาตั้งเลย ทุ่นแรงได้สะดวกสบายมากๆนะคะ เนี่ยแบบยกแบบสบายเลยเนาะตัวเล็กๆผู้หญิงใช้นะคะอ่ะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ไอ ดับเบิลยู นะคะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี กันเลยนะคะคันนี้ นี่ ใครชอบแบบ อัตราการเร่งดีๆ ช่วงล่างดีๆ แบบ ขับนิ่มๆ สบายๆอ่ะ Toyota Camry ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ห้องเครื่องสวยๆเลย ลูกค้าเห็นไหมคะ อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สภาพสวยสมบูรณ์ทุกทุกส่วนเลยนะคะ แล้วก็เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ เครื่องแห้งๆแบบนี้นะคะ น้ำมันไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ ระบบความปลอดภัยทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ รอยแต้มสีนี่ดูได้เลยทุกจุดนะคะ ยังคงเดิม ก็ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวน็อตทีละจุดต่อไปนะคะ นี่ระบบเบรก เอ บี เอส ยังอยู่นะคะ ลูกค้า สวยๆเดิมๆรอยอาร์ตสวยๆนะคะ กลมๆชัดๆแบบนี้นะคะ ดูได้เลยนะคะ ใครดูรถไม่เป็นอยากพาช่างมายินดีเลยนะคะ พาช่างมาดูได้เลยนะคะ แหวกดูก้มดูช่วงล่างดูได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ลูกค้ายินดีเลยนะรถสวยเดิมทุกจุดค่ะคันนี้กิฟกิฟเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น น็อตที่บานพับฝั่งขวาด้านหน้านะคะ ฝาโปรงหน้าเนียนๆสวยๆเห็นไหมคะไม่แกะไม่มีไข ฝาหน้าแท้เดิมอย่างแน่นอนนะคะ โลโก้ปั๊มตาโตต้ายังอยู่ นี่รอยซีลสวยๆนะคะ เมื่อกี้แปมแอบมาดูแล้วแหละเนี่ยแอบมาจิกแล้วว่าเอ้ยมันเดิมไหมมันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะรอยซีลไม่แข็งเกินไปแบบนี้ค่ะ ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนนะคะ นอกจากรอยซีลรอยอาร์ตสวยๆแล้วนะคะ นี่สติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะเห็นไหมคะ รอยอาร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะโครงสร้างสวยๆตรงๆไม่มีคดไม่มีงอนะ ตัวน็อตนะคะบานพับฝั่งซ้ายนะคะของฝาโปรงหน้านี่ เนียนๆอีกแล้วไม่มีแกะไม่มีไขนะคะสำหรับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะคะ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะใครได้ไปคุ้มค่าค่ะในราคาเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ไปเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทอะลูกค้าเอาไปผ่อนอย่างเดียวนะคะ คันนี้ถ้าฟรีดาวน์ไม่ผ่อนนะคะจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทคร่าวๆนะคะประมาณนี้ นะยังไงก็โทรมาปรึกษาก่อนได้นะคะซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะ นี่โครงสร้างตรงๆสวยๆไม่มีคดไม่มีงอรถไม่มีอุบัติเหตุนะคะก็คือ confirm นะคะสำหรับคันนี้สวยกริบนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่แปมแนะนำเลยนะคะเป็นคัดเกรด A จริงๆนะรถเก๋งพรีเมียมขนาดใหญ่นะคะ สรุปรุ่นรถก่อนละกันเนาะก่อนปิดคลิปนะคะคันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์น้องอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กว่าโลนะคะในราคาเพียง หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ไปเลยค่ะไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะคะผ่อนสบายๆนานสุดได้เจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเลยนะซื้อได้ทุกอาชีพซื้อได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์บริการถึงที่นะคะติดอะไรก็ปรึกษาก่อนได้นะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะโทรหาหนูเลยโทรหาแปมนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะหรือว่า add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะสกิดมาแปมรออยู่นะ อย่าชะล่าใจนะคะรถสวยมาไวไปไวนะโทรมาไม่ได้รถหลายคันแล้วนะรีบเลยนะคะจับจองไว้ก่อนถ้าถูกใจจองไว้ก่อนนะคะอ่ะก็สุดท้ายนี้ฝากลูกค้านะคะเป็นกำลังใจให้แปมหน่อยนะกดไลค์ให้หน่อยค่ะกดไลค์กดแชร์เลยนะคะแล้วก็กดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเพราะว่าแปมมีรถสวยๆอีกหลายคันจะมาเลือกรีวิวเรื่อยๆนะคะแล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการรถสเปคไหนยังไงถ้าแปมยังไม่ได้หยิบมาแต่ว่าลูกค้าอยากได้เกรด A สเปคไหนโทรมาละกันนะคะเดี๋ยวแปมจะส่งรูปให้ดูเนาะขอบคุณมากเลยที่รับชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย